สวัสดีครับวันนี้พี่ฟอสซ่า,าพาเพื่อนๆน,น้องๆไปสำนามเพบูยีครับพร้อมยังครับพร้อมแล้วโอเคพร้อมยังครับพร้อมแล้วไป โอเคใช่ไหมนั่งดีๆแล้วก็เราบอกเจอเพื่อนเชอกันที่เพชรบุรีนะครับเพื่อกันเจอ,อที่สําน้ำนะครับเพชรบุรีบ๊ายบายบ๊ายบายบายบายพอนบ๊ายครับสมดีครับไปเที่วของมอครับาถึงแล้วใช่ไหมครับ,บใช่คบปมาถุงเพชรบุรีเออ เราจะลงไปแล้วนะคร <c oughs> <t ong> <im> ับควรน้ำยังใหญ่เลย่ะรอบ้า่พุีคนท่อะมออ้วแีจนานั่งดีดีนะอ่อยู่บองชิวนะีชิ ได้ครับโอได้ครับถุงสวนน้ำแล้วค่ะถุงสวนน้ำแล้วใช่ไหมครับใช่วก่านเลยหรอังครับเดี๋ยวเล่นน้ำก่อนครับเดินมาเลยครับต่อไป้ทแบบวันดีใช่ไม่ต้องพักเลาบอกไว้ว่าเดี๋ยวต่อไปเขาจะมีคนนอกมาตัวสองอนแต่ตอนนี้เขาให้เฉพาะเพราะว่าต่างจังหวัดมันจะไม่ มันจะไม่คุ้มคนจะไม่โนนกันนี้โอ้โห,โหนี่นะครับส่วนน้ำนะครับที่พักของพวกเราคืนนี้นะครับว้าวอายุมันเป็นแบบเป็นแบบปลโปกเกมอนแกเป็นโดยกวัสด้วย yeah ok mà kênh kênh ngoài nam em phía chuẩn đầu tiên lúc chúc mã lời mã lời kênh kênh mã lời mã lời kiền <laughs> <Gêng>, kiền <gêng>, quá, <laughs> quá mấy thứ nữa quá mấy thứ nữa mà kiền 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 kiền